17 ธันวาคม 2564 นะครับผมอยู่ที่ลำปลายมาศบุรีรัมย์ บ้านใหม่อัมพวันนะครับตำบลทะเมียนชัยนี่คือลูกสาว cy096 นะครับในท้องนี่579ครับผสมแลมโบ้579กำหนดคลอดวันที่19 มกราปีหน้านะครับ โคใกล้คลอดนะครับสังเกตนะครับโคท้องแก่จะมีน้ำเมือกข้น ไหลนองนะครับเส้นใหญ่ๆครับนี่ สังเกตนะครับจะมีน้ำเมือกข้นบักใหญ่เลย นี่งัวใกล้คลอดนะครับใกล้จะคลอดนะครับนี่ เมือกข้นเป็นแท่งขันเบิ้งลังเทียไปมองไกลๆอาจสิคุณจักน้อยครับแต่ไม่ใช่หนองนะครับแต่จะไม่ใช่หนอง นะครับอันนี้คือวัว ใกล้จะคลอดนะครับเพศจะไม่บวมใหญ่นะครับยกเว้นก้อนคลอดกับแจ้งสีบวมนะครับ เมือกไหลสิลังคนบ่หูเลียงกับเอิญหมอมาผสมหมอก็ไม่ซักประวัติครับผสมกับแท่งครับลูกก็ออกมาเป็นตัว อันนี้วัวใกล้จะคลอดนะครับนี่เห็นป่ะ ได้ความรู้ได้พี่น้องเห็นป่ะเนี่ย กล้องถือว่าซุ่มใส่ได้ครับเนี่ยเพศจะไม่บวมใหญ่นะครับเป็นมั่นนิดๆครับแต่จะไม่บวมห้อยยาน เมื่อเป็นแท่นแบบไงเอาไล่คุณพอไล่ลูกด้วย ลูกสาว cy096 ครับในท้องแลมโบ้579นะครับ กำหนดข้อ19 มกราคม CY นี่หน้าตาคิ้วขาวแล้วก็ กระบาลใหญ่ กับหูสีเงาจักหน่อยนะครับลูก CY ใส่แลมโบ้หูก็จะสั้นลงมานะครับ ผมต้องยุ่นเหนือแดดนะพอเนาะเอามาพี่ผมต้องยุ่ฟังแดดบ่ให้ย้อนนะ เดี๋ยวอธิบายพี่เส้นงอตัวนี้เอามาพี่ จังไหนเอาพอจูงไป ผมต้องยื่นเหนือแดดมันยังงามนี่จูงลงไปคุณคนจูงลงไป เจ้าของคนจูงลงไปครับ จูงลงไป หูสีหญ้านะครับสังเกตลูกสีไหว้หนาหวาน หนาหวานหนาสีคือพอครับ นมตึงแล้วครับนมมากแล้วครับนมตึงแล้ว ผมต้องอยู่เหนือยังก่อนเหนือแดดไหมผมไม่ย้อนแสงผมต้องอยู่เหนือแสงอันนี้ก็ได้มุมหนึ่งอ่ะได้โอเค เดี๋ยวสิเบิ้งนะครับลูกซีไว้ตัวนี้นะครับเดี๋ยว ให้สังเกตชีสสะดือนะครับชีสสะดือ ชีสสะดือนะครับ ผมบ่ย่านเลยใส่แลมโบ้หลายตัวนะครับแม่พันธุ์ที่มีชีสสะดือยืนยันนี่ใส่แลมโบ้ออกมาสะดือจะไม่เลวร้ายไปกว่านี้ครับจับง่ามกว่านี้ครับใส่แลมโบ้กับสีง่ามกว่านี้ เวลาท่านเกษตรกรมายืนใกล้ผมแป๊บนึง เวลาท่านไปผสมพอพันธุ์นะครับเห็นตัวแท้กระทำต่อให้เห็นความจริงกระซัง เอ้าคิดหำพอพันธุ์คือกระชับแท้ บัตรผสมออกมาลูกคือยังกับสะดือย่านแท้เขาตัดแต่งตั้งแต่น้อยครับเขาสัญญกรรม เจ้าของเขาบอกว่าเขาไม่บอกนะครับเอาท้ายรูปมาไปเบิ้งโชว์ตามงานประกวดหำกระชับนะครับหำกระชับบัตรผสมลูกออกมาน้ำชาวบ้านสะดือจะหย่อนไปพับ คือพ่อพันธุ์ตัวนั้นผ่านการสัญญกรรมนะครับผ่าตัดมาแต่น้อยนะซึ่งชาวบ้านบ่หูเรื่องนะครับ เอาพอพันธุ์ท้ายรูปออกมาคือท้ายตรงแท้ ท้ายวิวท้ายตรง ช่วงที่เขาท้ายเนี่ยถ้าไม่ใช้คอมพิวเตอร์ตกแต่งเขาก็เสียวไม้กดหลังให้มันตรง หางคือหางยาวแท้คอมพิวเตอร์ก็ยืดได้มันนะพ่อถือว่า สำคัญให้ดูลูกครับสังเกตลูกแลมโบสะดือมันบ่ นะคนบอกว่าแค่แลมโบสะดือย่านแล้วลูกมันเป็นยังไง แม่นบ่ผมบ่ย่านเลยเบิ่งได้สะดือซี่ว่ายยาวขนาดนี้ครับลูกซี่ว่ายใส่แลมโบผมมีความมั่นใจว่า สะดือลูกต่อให้เป็นลูกสาวขึ้นลูกตัวแม่ก็สร้างสีงามกว่านี้นะลูกใส่แลมโบออกมาก็สีงามกว่านี้เพราะแลมโบบ่ได้ผ่าตัดสะดือบ่ได้ไปแต่งไปตัวชาวบ้าน นาทีเจ้าใส่มานี่ไปเห็นพอพันธุ์นี่ลึงกระชับลึงกระชับเขาศัลยกรรมเขาพามาแต่น้อย ชาวบ้านเขาบ่หูแม่นบ่ นั่นละเป็นหยังไปซื้อง่วนเมืองนอกมาหำคือเนียบแท้บัดมาลูกไทยทอดพันธุกรรมลูก ออกมาตัวแม่สะดือกับย่านพับตัวผู้กับหำหอยย่านเพราะผ่านการศัลยกรรมมา ถ้าเบิ่งนะครับถ้ามาเบิ่ง ความประทับใจคอกว้างขวาง กั้นจากในแต่ขอเสียคือเอาตะปูตอกมันสิบ่ทนนะครับผมใส่ตะปูตอกอย่าใช้ตะปูตอกนะครับ ถือฝนแล้วมันสิบ่ทนนะครับเอาสามเล่าแล้วก็ทำเป็นช่องให้คนสามารถมุดหนีได้นะเวลางัวอะไรส้นอะไรอย่างเนาะต้องเป็นช่องนะครับคนสามารถมุดออกได้ถูกต้องอาหารให้กินตากแดด ช่วงนี้หน้า หนาวหน้าแล้งเพิ่นใส่วิธีเพิ่นจะว่างตามขอบเลยครับเดี๋ยวบ่ให้กินมองนี่อย่างเดียวเด้ เอิ้นงัวไปกินรองงัวยานนะครับเขาจะวางขอบนอกนะครับถามแล้วเมื่อกี้บ่ได้วางใส่ล่างอย่างเดียว วางขอบนอกตลอดครับได้หยามากก็วางขอบรอให้กินมองนั่นมองนี่นะครับเขาจะรอให้งัวกินตลอด นะเนื้อที่กว้างขวางครับเยี่ยมยอดเลยครับที่เห็นงัวยางซื้อนี่ <laughs> ดีป่ะครับขี่ก็เก็บตลอดได้เนาะ
เก็บเช้าเก็บแลง
ขี่ปุ๊บเก็บเลยเก็บเสาเก็บแรงครับเนี่ยเอามาตากครับเป็นมูลค่านะครับ
อันนี้แดดเศร้าก็ซอด
ครับแดดก็ซ่องเข้ามาอยู่ครับ
ค่ะแดดตลอดเป็นน้ำเว
ผมอยากไล่สดตัวนี้เด้อสำคัญนี่ ผมเข้ามาขี่รถเข้ามาผมมีความประทับใจ เจ้าเห็นต้นบักม่วงป่ะครับเนี่ยต้นบักม่วงเนี่ย เพิ่นตัดออกครับ หลังจากที่ตัดออกแล้วโอ้โหสุดยอดครับแดดได้ส่อง เพราะว่าร่มมันเหลือเฟือแล้วนะครับเนาะ บ่แม่นหนาตึบนะครับผมบอกหลายท่านนะครับให้ตัดแต่งกิ่งให้โปร่งให้เอียงก็ให้แสงแดดลอดเข้ามาบ่แม่นเอาหนาตึบจังซั่นอันนี้เห็นประโยชน์ท่านตาเห็นเลยครับเห็นบ่ตัดออกต้นไม้ก็เอียงก็แดดก็ส่องเข้ามาเห็นบ่ อากาศก็ถ่ายเท เอียงก็ดีขึ้นนะครับบ่แม่นเอาหนาเกินไปครับเพราะว่าร่มเงาเขามีเหลือเฟือแล้วครับขันพ่อตัดแต่งได้ก็ตัดนะครับจงยังก็จงโค่นมันไว้ไงแล้วก็ จงเงามันยังก็มันแท่งยอดแท่งยังอีกก็สิได้กินอีกกันบ่ก็ได้กินอีกนะครับบักม่วงนี่บ่ได้เสียเด้ครับนี่ก็ได้กินออกลูกออกผลอีก จงเงาจงกิ่งบางส่วนไว้ครับแต่ให้ตัดแต่งให้โปร่ง เอาแสงแดดมาใส่ครับเยี่ยมยอดครับ เด้อนั่นบอกว่าอ้าวผมบ่หนักใจเลยนั่นนะคิดสะดือลูกซีไหว้ปานนี่แหละครับนี่ ถามมาเบิ่งครับใส่เล่มโบมานะผมไล่สดเป็นหลักฐานนี่ครับ ผมบอกว่าใส่เล่มโบมาสะดือสีงามกว่านี้นะครับผมบอกเลยสีงามกว่านี้เพราะใส่มาแล้วหลายแม่นะครับเพราะว่าพันเล่มโบบ่แม่นงัวสัญญกรรม สะดือตัวชาวบ้านครับมาจังได้กับมาแต่จังสันนะครับผิดกับพ่อพันธุ์บางตัวนะครับสัญญกรรมสะดือตัดแต่งนะครับไปสืบเอาอยู่ในเมืองไทยมีนะครับนะแล้วผลพันธุกรรมลูกมันก็สอดออกมา สะดือย่านตัวผูกกับหำย่านตลอดเพราะว่าพอมันผ่านการตัดแต่งสัญญกรรมมาครับผมขอบคุณครับ